Posting pictures on the gram so other
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นก็จะมาแต่งหน้าในลุคนี้นะ เป็นลุคสีทองดู glow glow เนาะกับปากสีแดงฉ่ำๆนะคะ ยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะขั้นตอนแรกเนี่ยนุ่นก็จะทาครีมนะคะนุ่นใช้ตัวนี้นะ Embryolisse ตัวนี้เป็นได้ทั้งครีมแล้วก็เป็น primer เลยนะคะ จากที่นุ่นดูรีวิวมาจาก Beauty Blogger ในหลาย ๆ ที่นะคะ ต่อไปนะคะ รองพื้นนุ่นใช้ตัวนี้นะคะ Chanel Vitalumiere เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ สี ห้าสิบ Natural นะคะ ตัวเดิมที่นุ่นใช้เหมือนครั้งที่แล้วนะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะลงตัวนี้นะคะ เอ็กซ์ นะคะ นุ่นจะลงสีชมพูนะคะ เพราะว่านุ่นมีใต้ตานิดนึงนะ ก็จะกลบ ใต้ตานะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คอนซีลเลอร์นุ่นใช้ตัวนี้นะคะ Maybelline Fit Me สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะลงแป้งนะคะ Stay Matte ของ Rimmel นะคะ สี สี่นะคะ เบอร์สี่ Sandstorm นะ ต่อไปนุ่นก็จะมาลง Eyeshadow นะคะ วันนี้เนี่ยนุ่นอยากให้ลุคดู glow glow นะ เพราะว่าเราจะทาปากแดง นุ่นจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ของ Sleek A New Day สี่ร้อยสามสิบ นะคะ สีส้มนะคะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะลงสีน้ำตาลนะคะ คัดเบ้านะ จะใช้ palette เดิมนะคะ ใช้สีนี้นะคะ ต่อไปนุ่นก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ ของ Benefit Sunbeam นะคะ จริงๆมันคือไฮไลท์นะ แต่ว่าเราก็มาใช้กับเปลือกตาเราได้นะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะลงตัวนี้นะคะ palette เดิมของ Sleek นะ แต่ว่าจะเป็นสีนี้นะคะ สีอ่อนนิดนึงนะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้ของ Catrice นะคะ ต่อไปนุ่นก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ นุ่นใช้ตัวนี้ตัวเดิมนะคะของ Catrice นะคะ สีน้ำตาล ต่อไปนะคะนุ่นก็จะใช้แบบฝุ่นนะคะ มาเขียนคิ้วนะคะ มันจะได้ดูเต็มๆขึ้นเนาะ นุ่นใช้ตัวนี้นะคะของซิวานานะ ต่อไปนะคะเซตคิ้วนุ่นก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Schwarzkopf นะคะ จริงๆมันคือกาวไว้สำหรับติดวิกผมนะ แต่ว่านุ่นไปเห็นมีคนเขาลองใช้อันเนี้ยเซตคิ้วแล้วมันก็ได้อยู่นะ ซึ่งนุ่นลองทำแล้วนะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะเอาคอนซีลเลอร์เนี่ยนะมาทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะดัดขนตานะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ The Face Shop ปัดขนตานะคะ ตัวนี้นะคะ Maybelline Lash Sensation นะคะ ระหว่างที่รอขนตาแห้งนะคะ เราก็มา contour หน้ากันเลยเนาะใช้ตัวนี้นะ เอ็กซ์ Conceal Palette สี Medium นะคะนุ่นจะใช้ตัวนี้นะคะ contour หน้านะคะนุ่นก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Revolution Ultra Blush Palette นะคะ จะใช้สีนี้เลยนะคะ มันจะเพิ่มตรงจมูกอีกนิดนึงนะคะ อยากให้จมูกคมๆ ต่อไปนะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทาไปตรงจมูกนะ ดั้งจะได้ดูเป็นสันนะคะ ดั้งเริ่มมาแล้วนะคะ จมูกดูแหลมไปเลยอะ ตลกอะ ทำไมจมูกดูเป็นอย่างงี้อะ เหมือนพินอคคิโอเลย แหลมๆอะ จมูกแหลมเลยอะตลกดี โอเคค่ะ หลังจากรอขนตาแห้งแล้วนะคะ นุ่นก็จะมาติดขนตาปลอมนะคะ ขนตาปลอมตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่นุ่นจะใช้ประมาณนี้ให้มันแหลมๆนิดนึง อยากให้แบบตาดูปังๆ เพราะว่าวันนี้นุ่นไม่ได้ทาอายแชโดว์หนักนะคะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ แต่ว่า นั่นแหละมันไม่หนักหรอก ก็เอาติดขนตาปลอมนะคะ ตัวเดิมนะ ดูโอสีดำนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะมาปัดแก้มนะคะนุ่นใช้ตัวนี้นะคะ Essence นะ สี สี่สิบ Beloved นะคะ ต่อไปนะนุ่นจะใช้ Lip Liner ของ Essence นะคะ สีแดงสดแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ Lipstick นุ่นก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Wycon นะคะ สีแดง แดงแบบนี้นะ แบบ เข้มกว่าไอ้เจ้า Lip Liner นิดนึง มันคือสี Matte Sublime นะคะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะมาเติมใต้ตานะ ใช้ palette เดิมของ Sleek นะคะ แต่จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มกว่านะนุ่นจะใช้ตัวนี้นะคะ จะใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ แบนๆนะ อ้าว ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวเดิม Benefit นะ ทาที่หัวตานะ อยากให้มันทองแบบฉ่ำๆนิดนึง ต่อไปนะคะนุ่นก็จะปัดขนตา ข้างล่างนะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะใช้ แป้งนะทำความสะอาดนิดนึง ไปค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะนุ่นก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย